ครับก็ผมดรชโลธร โลทาพงศ์นะครับเป็นกรรมการผู้จัดการของ MERC Tactical Gear นะครับก็เป็นบริษัทที่ออกแบบแล้วก็พัฒนาแล้วก็ผลิตนะครับตัวเสื้อเกราะแล้วก็ชุดทางยุทธวิธีนะครับ ตัดงานครับ เชิญครับ
เชิญอ๋อโอเคป่ะ
อย่างที่เห็นนะครับก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่เป็นแผนกตัดนะครับโดย คำมั่นสัญญาว่าสิ่งที่เราทำเรามองแล้วว่าชีวิตของคนสำคัญ เราเรารู้ว่าทุกคนมีคนอยู่ข้างหลัง ที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันก็จะเอฟเฟกทุกคนดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้คุณภาพเนี่ยสม่ำเสมอที่สุดเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย